อานุภาพสร้างพระธรรมกายประจำตัวตอน <laughs> หัวเราะส่วนตัวก่อน เดี๋ยวร้อยเสร็จก่อน เอาเสร็จละ ปอด งอก ปอด เออ งอกได้ จะ แปลว่าแต่เดิมเนี่ย มันเหลือนิดเดียว ตอนนี้ งอก หัวหน้า ไม่ใช่ หัวหน้าฉัน ชักเพี้ยนนะ เพราะอานิสงส์ อ่าถูกต้องจะดี โอ้ ยังไม่ทันเดินเรื่องเหนื่อยเลย กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ ครับผม ยังเป็นผู้ช่วยอยู่เหรอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ น่าจะเป็นศาสตราจารย์แล้วเนาะ บุญมาป้านประดิษฐ์อ่าเราจำกันได้ไหมจ๊ะ นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น ของโลกปีห้าสองเอ๊ะของประเทศไทยหรือของโลก อ๋อ ก็ของโลกอยู่ดี ก็ส่วนหนึ่งของโลก ชักเพี้ยนเลยเด้อ คบกับหัวหน้าฉันไม่ไหว เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมชลประทานม.เกษตรศาสตร์เออ วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เกษตรนี่ชอบอย่างหนึ่งคือ อืม
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่
ๆเกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
อืม อย่างน้อยก็มีหล่อเป็นพื้นฐาน <laughs> ผมเข้าวัดตั้งแต่ปีสองห้าสามหนึ่ง กี่ปีแล้วจ๊ะเนี่ย ยี่สิบสามปีนะ เพราะรุ่นน้องผมชวนมาตักบาตร สาธุวันแม่ รวมแล้วก็ยี่สิบสามปีแล้วครับ นี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์นี่จ้ะ สาธุนี่รุ่นน้องชวนมาตักบาตรวันแม่ เห็นไหมจ๊ะ วันนี้ผมมีเรื่องราวจากอานุภาพสร้างพระ ที่ประสบกับตัวเองมาเล่าครับ อยากฟังไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีสองห้าสี่ห้า คือคุณแม่ของผมซึ่งตอนนั้นท่านอายุเกือบแปดสิบปีแล้ว อายุถือสาครูไม่ใหญ่นะจ๊ะ มันเสียงไม่ค่อยมีอ่ะ มันต้องระเบิดเสียงมามั่งนะ ท่านเกิดป่วยหนัก มีอาการหายใจหอบและไอเป็นเลือด และบ่อยครั้งก็รู้สึกเจ็บแปลบๆและอึดอัดแน่นหน้าอก มีการหอบมากจนน่ากลัว และเมื่อไปหาหมอคุณหมอเอ็กซเรย์พบว่าปอดติดเชื้อวัณโรค ขั้นรุนแรงโอ้ ตอนนั้นอายุเกือบแปดสิบนะจ๊ะ ถึงขนาดไอเป็นเลือด <laughs> ปอดทะลุเป็นรู ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ครึ่งเซน ซึ่งหมอก็บอกว่าให้ ทำใจไว้ได้เลย <laughs> คุณแม่คงจะได้ไม่เกินสามเดือน เพราะตอนนั้นสภาพปอดของคุณแม่เริ่มเสื่อม และใกล้จะหยุดการทำงานแล้ว เพราะเกือบแปดสิบแล้วนะจ๊ะ ทั้งสภาพร่างกายคุณแม่อ่อนแอมาก จุดเสี่ยงเออจนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะช็อกนะจ๊ะ หรือภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันได้ตลอดเวลา นี่คุณหมอบอก เมื่อผมได้ฟังนะผมก็ หัวใจเนี่ยสลายไปเลยครับเพราะคนที่เคยอยู่เป็นร่มโพร่มไทร มีความรักและ เป็นกำลังใจให้เราเสมอเนี่ย กำลังจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วเนอะ จากนั้นผมยังพาคุณแม่กลับไปรักษาตัวที่บ้าน เพื่อให้ท่านใช้ชีวิตระยะสุดท้ายอยู่กับลูกหลาน แล้วผมก็นำเรื่องนี้ไปปรึก ปรึกษากับพระอาจารย์ปรเมศ อ๋อ อ๋อถ้าองค์นี้นี่ เชื่อเชื่อนี้นะ เชื่อนี้มั่นใจได้ ซึ่งท่านก็ได้แนะนำให้สร้างองค์พระ ธรรมกายประจำตัวทันที สาธุจ้า ผมจึงยังไม่รอช้า รีบสร้างองค์พระจารึกชื่อ แม่เพิ่มอีกหนึ่งองค์ สาธุแล้วก็นำใบอนุโมทนามาให้แม่ร่วมอนุโมทนาบุญ พร้อมกับบอกแม่ว่า แม่ครับ ผม สร้างพระประจำตัวให้แม่แล้วนะครับ เป็นพระที่จะอยู่คู่โลก <laughs> ไปอีกนานนับพันปี บุญนี้มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มากนะครับ แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะบุญนี้จะช่วยปิดนรก และเปิดสวรรค์ให้แม่ คือพูดตรงๆเลย นี่เปิดหัวใจ ให้แม่นี่นะจ๊ะ แม่ยิ้ม <laughs> ด้วยความปลื้มปิติ ที่ลูกสร้างพระให้แม่ ทีนี้ ต่อมานี่สิจ๊ะ หลังจากสร้างองค์พระเสร็จได้ไม่นาน อาการของแม่ก็เริ่มดีขึ้นเออ ไอน้อยลง เมื่อกี้ครูไม่ใหญ่ไอเยอะเดี๋ยวจะไปสร้างอีกองค์ <laughs> แต่ยังบ่อจี้เลย เอาเดี๋ยวจี้มานะ ใครมีจี้เต็มบ่อเลยนะ เอามาเอามาช่วยกันสร้างเนาะ <laughs> และไม่มีเลือดออกมาเหมือนแต่ก่อน นี่ท่านไอน้อยลงแล้วก็ไม่มีเลือดเหมือนแต่ก่อนตามทันไหมจ๊ะ หลังจากนั้นหกเดือนโอ้ Amazing เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น เมื่อคุณหมอได้ตรวจเอ็กซเรย์ปอดคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ผลปรากฏว่าปอดที่เสื่อมสภาพ <laughs> และใกล้จะหยุดการทำงานแล้ว กลับสามารถ <laughs> เอ๊ะทำไม เอ๊ะหรือแอบมาอ่านตรงนี้ด้วยเนี่ย <laughs> อ๋ออ๋ออาจจะจะเออเออโอ้ก็ลืมไปเนาะเดี๋ยว <laughs> กลับสามารถฟื้นขึ้น หรืองอกขึ้นมาใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับโอ้ ถึงก็เอ่ยปากถามว่า นี่คืนนี้หมอถามมาเลยนะ หายได้ไงเนี่ย เออ หลวงพ่อครับ ไม่ใช่แค่หายจากโรคปอด <laughs> เท่านั้นนะครับแต่คุณแม่กลับ อ้วนอ้วนท้วน <laughs> ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แข็ง <laughs> แข็งแรง <laughs> เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหัวเราะเสร็จแล้วเดี๋ยวแข็งแรงขึ้น <laughs> ต้องมาอ่านเองก็ถึง <laughs> นี่ถึงจะรู้เนี่ยว่าทำไมครูไม่อยากจะต้อง หัวเราะให้เสร็จเนี่ย <laughs> อย่าลืมแสดงท่านอ่อนแอ ต่อมาลูกสร้างพระ นะจ๊ะปอดงอกขึ้นแข็งแรงขึ้นหมอตกใจหมดเลย ยังไม่พอนะท่านอ้วนท้วนกับผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วก็แข็งแรงขึ้นขนาด ลง ขนาดที่ว่าแอบกระโจนลงน้ำเออ เออ ว่ายน้ำถูกต้องจ้ะ เออ ว่ายน้ำ ตามตามนั้นไหมจ๊ะ ใช่จ้ะ เหมือนตอนสร้างวัดใหม่ๆที่ครูไม่ใหญ่เคยเล่าไง ตอนไปชวน ชวนมาผูกเหล็ก แล้วก็มีอาคุณยายท่านหนึ่ง แปดสิบกว่าจ้ะแล้วท่านเดินตัวตรงนะครูไม่ใหญ่ยืนตรงเชิงบันไดโอ้ตัวตรง แล้วก็ผู้ไปชวนก็เล่าให้ฟังว่า พอบอกว่าให้ให้คุณยายได้ไปชวน ลูกหลานมาช่วยกันผูกเหล็กสร้างโบสถ์พันปี <laughs> ได้จ้ะ โดดลงไปในน้ำเลย <laughs> ว่ายข้ามคลอง ไปบอกลูกหลานอีกฝั่งเอามาเยอะแยะมาผูกเหล็กเลย ที่สร้างโบสถ์เนี่ย โบสถ์พันปีไหนใครใครใครได้ ผูกเหล็กบ้างจ๊ะ เห็นไหมแพ้คุณยายท่านน่ะเออ นั่นละท่านว่ายข้ามคลองแต่นี่ ว่ายข้ามแม่น้ำ <laughs> อันไหนใหญ่กว่ากัน เก่งมาก ว่ายข้ามแม่น้ำเพชรบุรี ครูไม่ใหญ่รู้จัก นี่เนาะ กว้างมากเลย หลายสิบเมตร ไปหาลูกสาวที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่จ้า <laughs> โดยไม่ต้องใช้เรือข้ามฟาก <laughs> สันนิษฐานให้ท่านทำยังไง <laughs> อ่าหนึ่งทำอย่างนั้นอ่ะสองอะไรจ๊ะ เกาะเรือเกาะมะพร้าว ไม่ใช่ถูกต้องจ้ะโอ้ นี่แสดงเคยทำมาแล้วเนี่ย <laughs> เพียงแค่ใช้กระมังขนาดแปดสิบเซน มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยนึกออกไหมจ๊ะ มาช่วยพยุงตัวท่านเท่านั้น นี่นะ พอทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้ต่างก็อึ้งกับวีรกรรม ของคุณแม่วัยเกือบแปดสิบปีไปตามๆกัน แล้วนับจากนั้นมาท่านยังอยู่ต่อมาได้อีกเป็น สิบปี อย่างเหลือเชื่อเลยครับ นี่ นี่จะโออายุท่านยืนเลย คุณแม่เสริมนี่จ้ะ สาธุโอ้นี่เราได้พระบุญช่วยเห็นไหมจ๊ะ นี่ บุญที่สร้างพระ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เรารอช้าไม่ได้อย่างนี้ปัจจุบันผมและครอบครัวตัดสินใจสร้างพระธรรมกายประจำตัวเป็นจำนวนสิบองค์ สาธุ โดยจารึกชื่อกับบุคคลในครอบครัวคือผม ภรรยา นี่นะจ๊ะทั้งสามคน ลูกทั้งสามคน ก็เสียงมันหายไป <laughs> เดี๋ยวหัวหน้าท่านอย่าเข้าใจผิด ผม ภรรยา ลูกทั้งสามคน และบุพการี หน้าฉันนี่ แต่จากนั้นผมก็ได้เริ่มบอกบุญของพระได้ประมาณห้าสิบสององค์สาธุโอ จงรวย นี่นะ ผมสร้างพระด้วยความเชื่อมั่นในบุญครับว่าสร้างพระแล้วสิ่งดีๆต้องเข้ามาในชีวิตแน่ๆแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะในปีสองห้าสามแปด กี่ปีมาแล้วจ๊ะเนี่ย โปรเจกต์ที่ผมคิดก็ได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมนิทรรศการ โอ้ก็แปลว่าเริ่มสร้างตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยใช่ไหมจ๊ะ ที่เราได้สถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ โปรเจกต์ที่ผมคิด ที่ผมคิดก็ได้รับการพิจารณาให้เข้า ร่วมนิทรรศการอุทยานเทคโนโลยีงานเกษตรแห่งชาติปีสองห้าสามแปด และก็ได้รับทุนจำนวนหนึ่งล้านบาท เพื่อใช้ในการพัฒนาโครงการบำบัดและใช้ประโยชน์จากขยะ จนสามารถใช้เป็นต้นแบบขยายผลสู่ชุมชนได้เป็นอย่างดี อาจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์นี่ ท่านทำให้ ขยะไม่มีในโลกเลย คำว่าขยะเป็นของเสียนี่เอามาใช้กับอาจารย์บุญมาไม่ได้เลย